สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เรามารีวิวแบบ real ๆนะคะ อยู่กรุงเทพใช้เงินวันละกี่บาท เริ่มที่ค่ากินค่ะ มื้อเช้าของเราเอาแบบแบบ routine เลยนะคะ daily routine เลย ข้าวเช้า สามสิบ บาทค่ะ มื้อเช้ามื้อนี้ มีเป็นหมูปิ้งค่ะทุกคน หมูปิ้งทั้งหมด ห้า ไม้ไม้ละ ห้า บาทเธอ แล้วก็ข้าวเหนียวอีก ห้า บาทมาดูหมูปิ้ง หมูปิ้งที่กรุงเทพไม้ละ ห้า บาทที่แบบอร่อยมาก คือเจ้านี้อร่อยมาก ไม่น่าเชื่อ อร่อยแบบอร่อยเวอร์ไม่ได้พูดเล่นไม่คาวเลย มาที่มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยง ยี่สิบห้า บาท ราดแกงค่ะ มื้อเที่ยงนี้อยู่ที่โรงงานนะคะ อยู่ที่บริษัท โรงอาหารบริษัท กาแฟ สี่สิบห้า บาทค่ะ กาแฟแพงกว่าข้าวค่ะ มาต่อกันที่มื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นแกงเป็นแกงเนื้อนะคะ ห้าสิบ บาท แตงกวา สิบ บาท แล้วก็มีไก่ทอดด้วย สามสิบ แล้วก็ข้าวเหนียวอีก สิบ บาทนะคะ นี่คือความภูมิใจของชาวกรุงเทพเรานะคะ ในบริเวณที่เราอยู่แกงเนื้อที่ได้เยอะมาก ได้เนื้อแบบฉ่ำๆเยอะมากที่สำคัญคืออร่อย เธอดูความภูมิใจมาก กินแกงเนื้อราคา ห้าสิบ บาทได้เยอะมากเธอ อืม นี่โอ้โห แล้วที่สำคัญดูน้ำนะ คือมันเข้มข้นมาก มันไม่ใช่แค่ได้เยอะ แต่มันเข้มข้นและอร่อยค่ะ และนี่ก็คือเหนียวไก่นะคะ ที่เราซื้อเพิ่มมา มื้อเย็นใช้พลังงานเยอะไง ก็เลยต้องกินเยอะ ความจริงไม่สมควรนะคะ ทั้งมันทั้งทอดในมื้อเย็นเยอะขนาดนี้ แต่นี่ก็คือชอบกินไง มาสรุปให้นะคะข้าวเหนียวหมูปิ้ง ตอนเช้า สามสิบ บาท ค่ารถเฉลี่ยไปกลับเราขับรถยนต์ไปเองนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม บาท นี่คือใช้วิธีการเติมน้ำมันแล้วก็หารออกมานะคะ ในวันที่ไปทำงานค่ะ กาแฟ สี่สิบห้า บาท ข้าวเที่ยงโรงอาหาร สอง อย่าง ยี่สิบห้า บาท ข้าวเย็นเหนียวไก่นะคะ สี่สิบ บาท แตงกวา สิบ บาท แกงเนื้อ ห้าสิบ บาท รวมแล้ว หนึ่ง วันนะคะ อยู่ที่ สามร้อยสิบสาม บาท ประมาณนี้ ส่วนใครที่ไม่กินกาแฟนะคะ ก็จะตัดค่ากาแฟออกไป ความจริงแล้วบริษัทของเรามีรถรับส่งฟรีนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้ขับรถไปเองแบบเราก็จะตัดออกไปอีกประมาณวันนึงละ หนึ่งร้อย บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทโดยประมาณ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเคสของเรานะคะ ที่เรารีวิวให้ดู not all นะคะทุกคน ซึ่งเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่พักอยู่แถบละแวกปุณณวิถีบางนาอุดมสุขนะคะ ค่ารถไปทำงานอยู่ที่ประเวศนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนในเขตอุตสาหกรรมแถวประเวศนะคะ โอเค หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อใครที่มองภาพไม่ออกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมค่าปาร์ตี้นะคะ ถ้าใครใครเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ ส่วนถ้าใครที่พักอยู่ในเมืองแบบในเมืองมาก ๆ หรือว่าอาจต้องเดินทางไปทำงานในเมืองอย่างเช่นสีลมอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะค่ากินค่อนข้างที่จะแพงขึ้นนะคะ ใครที่บริษัทไม่ได้มีสวัสดิการโรงอาหารที่ค่าข้าวราคาไม่แพงก็อาจจะต้องบวกขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเคสนี้ค่าข้าวที่โรงอาหารไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ